กราบสบายดีเด้อพี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกท่าน โทรหาบ่าวแหล่พี่น้อง เพิ่นว่าฮอดแล้ว ฮอดแล้วเอื้อย เพิ่นว่าฮอดแล้ว บ่าวปากเซ ค่ารถไปแม่คำฮ้อง เรียกแกร็บให้พี่น้องประมาณ 385 บาท ครั้งแรกที่ว่าได้ใช้แกร็บพี่น้อง <laughs> เจ้านายเพิ่นแนะนำ แม่คำก็บ่เคยใช้บริการจักเทื่อ เพิ่งสมัครเข้าไปมื้อนี้พี่น้อง ก็รอลุ้นอยู่กับบ่าวแหล่ว่าแกร็บสิมารับเฮาอยู่บ่ เพราะบ่เคยเรียก ผ่านไปประมาณ 10 นาทีพี่น้อง รถมารับเรียบร้อย แท็กซี่เนาะ FC ถามว่าบ่าวแหล่เพิ่นไปเฮ็ดงานหยัง เพิ่นไปเฮ็ดงานร้านอาหารพี่น้อง ไปเฮ็ดงานร้านอาหาร อยู่เดอะมอลล์ท่าพระ เพิ่นว่าใกล้ๆ กันเดอะมอลล์ท่าพระ ถามว่ามีคนรู้จักบ่ มีพี่น้อง พอดีว่ามีหมู่คนบ้านเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง หมู่เพิ่นติดต่อให้ ทีแรกว่าเฮาก็ว่าสิหางานแถวนี้ให้ เพิ่นก็เลยว่า หมู่แนะนำมา ก็เลยว่าไปอยู่นำหมู่หั้นนะพี่น้อง ก็ดีเนาะ ไปอยู่นำกันพี่น้อง มีคนบ้านเดียวกันอยู่ มันก็สะดวกสบายหั้นนะพี่น้อง ตอนที่แรกกะว่าสิมาเฮ็ดงานอยู่หั้นแหละพี่น้อง ตอนที่เพิ่นลงมาครั้งแรกอะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะคนเต็ม เพิ่นก็เลยบ่รับพี่น้อง ตอนที่บ่าวแหล่ลงมาครั้งแรก จั่งว่าได้ไปอยู่ชลบุรีนั่น ความตะกี้ก็ความตั้งใจว่าสิลงมาอยู่หั้น พอดีว่าคนเต็มกะเพิ่นบ่รับ ตอนนี้พอดีเพิ่นขาดคนงานพอดีหั้นนะพี่น้อง ก็เลยโทรหาหมู่ว่าเพิ่นรับ ก็เลยกลับไปอยู่หม่องบ่อนนั้น มี FC ก็ว่าหางานให้อยู่เนาะพี่น้อง ว่าไปอยู่ลาดพร้าว ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เฮ็ดงานลาดพร้าว กะไกลอยู่บ่กับเฮาเนาะพี่น้อง กะสิไกลเติบเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่ลาดพร้าวไปหามาลาดกระบัง แต่ว่าหม่องบ่าวแหล่ไปนี่ค่าแท็กซี่ 300 กับ 400 เด้พี่น้อง จากลาดพร้าวไปนะพี่น้องเบิ่ง ชั่วโมงครึ่ง เฮาเช็คอินเบิ่งพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ให้กำลังใจแล้วก็เป็นห่วงเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็นั่งรอลูกค้าค่ะ ຈັກໜ້ອຍຊິຂຶ້ນໄປເຮັດງານຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ເປີດຕຳແໜ່ງ ເຮັດຮ້ານອາຫານ ແຕ່ເງິນເດືອນກະ ເພິ່ນເວົ້ານຳເຮົາວ່າ ເງິນເດືອນ 9,000 ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮອດໝື່ນ ກິນຢູ່ນຳເຈົ້ານາຍ ກິນຢູ່ນຳເພິ່ນຫັ້ນນະ ເງິນເດືອນກະ ກະຍັງດີແບບມີຄົນບ້ານດຽວກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປຢູ່ໃນຫັ້ນ. ໂອ້ ເປັນແບບໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນແປໃຫ້. <laughs> ເພິ່ນແປພາສາ. ກິນບັກພິກ <laughs> ໃຫ້ຄຳເບິ່ງໃນຢູທູບພີ່ນ້ອງ. ຢູທູບເພິ່ນແປເປັນຄຳໆອອກມາເລີຍນະພີ່ນ້ອງ ໃນໜ້າຈໍເດ້. ເຮົາກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິເຫັນມື້ນີ້. ສູ້ໆ ໃຜຫາງານໃຫ້ບ່າວແຫຼ້ ເພິ່ນຫາເອງເດີພີ່ນ້ອງ ບ່າວແຫຼ້ຫາເອງ. ພໍດີມີໝູ່ເພິ່ນຢູ່. ໂທໄປບອກຍາຍເງິ້ງແລ້ວພີ່ນ້ອງວ່າຫຼານຊາຍຫາຍດີແລ້ວ ບອກສາວຊຸຍແລ້ວວ່າຫຼານຊາຍເພິ່ນຫາຍດີແລ້ວ ໄປທຳງານແລ້ວ. ຍາຍເງິ້ງເພິ່ນກໍດີໃຈວ່າຫຼານຊາຍເຊົາແລ້ວເນາະ. ຖ້າຮັກສາຖືກບ່ອນກໍເຊົາໄວ. ໂທຫາຄິງຄຳກ່ອນພີ່ນ້ອງຈ້າ.
ອະໄລ?
ສະຫວັດດີຄ່ະ. <laughs> ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ປ້າລຸງວ່າບໍ່ເຫັນຄິງຄຳແຕ່ເຫິງແຫຼະ ໃຫຍ່ເປັນສາວແລ້ວ. ຄິງຄຳຊິມາໄທຢູ່ບໍ່?
ໄປ.
ໃຫຍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເດືອນໜ້າເພິ່ນຊິເປີດໂຮງຮຽນ ປະມານເດືອນກັນຍາແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ມື້ໃດເປີດໂຮງຮຽນນະ?
มื้อใดเปิดเทอม วันที่เท่าใด
ที่ 2 ที่ 2 คือว่าเขาไปเลย
เขาจะไปแล้ว
เห็นอันนั้นไป เขาจะไป มื้อเช้านะ เขาไปประชุมอยู่
ยืนขึ้นดูค่ะ
แม่นละบ่
บ่สบายพี่น้อง บ่สบายมาตั้งนาน บ่สบายมาตั้งเป็น 2 อาทิตย์ แม่ใหญ่คาดำนา ขิงคำจดจ่อยเลย <laughs> หุ่นดีเลย หุ่นดี ความฝันนางน่ะอยากมากินอันหยังก็ หมูทอง ถ้าแม่ทิพย์กับพ่อลูมาอยากมา
มากิน
กินหยังเกาะ
ลืมแล้ว
ฮะ
ลืมแล้ว
<laughs> ลืมแล้ว ชาบูที่ไหลๆ หั่นเด้ <laughs> ที่
อ๋อ
เป๊ปซี่สองขวดได้ครับ
คนนี้
บ่ค่อยมีสัญญาณบ่
ไม่ได้
อยู่นิ่งๆ ดูค่ะ มายืนทางหลังดู
ยัง ยังคือลายเลยล่ะ
อ่ะ แคปหน้าจอส่งมาให้แม่หน่อยเด้อ
ปิ้นหน้ามาดีๆ ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ เดี๋ยวถ่ายให้ ปิ้นหน้ามาเลย
เป็นคลื่นวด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  <laughs> บ่ค่อยมีสัญญาณพี่น้อง กินข้าวกับหยัง อีหล่ากินข้าวกับหยัง
ผัดกะเพราหมู
เฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเอง
โอ้ เก่งแท้ ผัดกะเพราหมูก็เป็น นึ่งข้าวได้เป็นละบ่
เป็นแล้ว
นึ่งข้าวให้แม่ใหญ่กินได้เลยพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวสู่แม่ใหญ่กิน แม่ใหญ่บ่สบายบ่ เซาแล้ว
ไคแน่เนาะ
กินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว
สองชิ้น โอเค เดี๋ยวเจอกัน อีแม่เฮ็ดกับข้าวกัน สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง